สวัสดีค่ะ ปสุค่ะ Sucrocrafts ไอ จี Facebook แล้วก็ YouTube ในชื่อเดียวกันนะคะ ปสุมีเสื้อสีชมพูมาให้ดูนะคะ ตัวนี้ปสุเคยใส่ให้ดูแล้วนะ หน้าอกก็จากขนาด รอบอกนะคะ ขนาดประมาณ สามสิบหก นิ้วถึง สี่สิบสอง นิ้ว นะ แล้วก็ ลายเดียวกันทั้งตัวเลยนะคะ ถักตั้งแต่บนลงล่างลงมาเลยนะคะ อ่า แล้วลายนี้เนี่ยป้าสุมีอยู่แล้ว เดี๋ยวป้าสุจะแนบไว้ให้ดูนะ ว่าว่าเอ่อถักยังไงนะคะ ส่วนส่วนไหมนะคะ ไหมที่ใช้หรือด้ายถักที่ใช้ อันนี้เป็นเรยอนค่ะ เรยอนสีชมพูอ่อน แล้วป้าสุก็จะผสมกับ ด้ายเย็บผ้านะคะ อีกสองเส้น ซึ่งจะเป็นสีอ่อนเส้นหนึ่ง สีแก่เส้นหนึ่ง นะคะ แบบนี้นะคะ คือเรยอนเนี่ยเขาจะมีความถ่วงหรือน้ำหนักเนี่ยดี แล้วก็ใส่แล้วนุ่ม นะ นุ่มสบายตัว แต่ว่าทิ้งตัวมากจนจนอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเขาตัวเขาหนักนะ แล้วก็แนบตัวเราจนเกินไปทำให้บางครั้งไม่สบายตัวนะคะ แต่พอผสมด้วยด้ายเย็บผ้าแล้วเนี่ย ก็จะความ ความคงที่ของรูปทรงเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะคะ อันนี้ป้าสุก็เลยเอามาผสมกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเรยอนเนี่ยมันแค่เบอร์สิบหกมันเล็กนะคะ พอผสมกับด้ายเย็บผ้าอีกสองเส้นก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เนี่ยก็จะถักได้ไวขึ้นนะคะ ถักบนมาแล้วก็เพิ่มมานะคะ จนถึงขนาดรอบอกเราพอใจแล้ว เราก็เราก็แยก นะ แยกให้มาเป็นตัวเสื้อแล้วก็ส่วนตรงแขน นะ นี่ อันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าถักไป ในแนวทางเดียวกันทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นลายเดียวก็จะทำให้ไม่ยุ่งยากในการคิดเนาะ เพราะว่าพอขยายพอแล้วเนี่ยตรงช่วงอกขยายพอแล้วต่อไปก็คือ ถักเป็นตรงลงมานะคะ ถักเป็นตรงลงมาเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ให้มีความยาวเท่าที่เราต้องการ ส่วนตรงชายเราก็ทิ้งไว้แค่ตรงลายของเขาเองก็จะมีความโค้ง เพราะชายเขาโค้งอยู่แล้วเราก็ ทำโครเชต์นะคะ หรือควักธรรมดาเนี่ยรอบๆไป นะคะ ให้มี งานได้แน่นหนามั่นคงขึ้นนะคะ ตรงคอก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ป้าสุไม่ได้เก็บคอเพิ่มนะคะป้าสุก็คือถักตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกนะคะ ที่ทำโซ่แล้วก็ทำ เอ่อเว้นหนึ่งหนึ่งโซ่ พันหนึ่งครั้งเว้นหนึ่งโซ่ไปเรื่อยๆ นะคะ จนกระทั่งครบแล้วก็ทำดอกลงมาเลย แล้วก็ถักแบบนั้นมาเรื่อยๆเลย ไม่มีการไม่มีการมาปรับอะไรอีกมากนะคะ แล้วก็คอก็ไม่ได้เก็บแล้วเพราะว่า เพราะว่าเรยอนที่ป้าสุกลัวว่าจะยืดย้วยนั้น เราแก้ปัญหาด้วยการใช้ด้ายถักปนไปแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อตัวที่เรียบร้อยมากนะคะ เพราะว่าทั้งสีสันทั้ง แบบถักแล้วก็ ลวดลาย นะแล้วก็ตัวแบบเสื้อเองก็เรียบร้อยนะคะใส่ไปไหนก็ได้ค่ะป้าสุก็เลยมาฝากกันนะคะ ก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะป้าสุก็จะมีเสื้อตัวใหม่ๆมาฝากอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ